ชื่ออะไรกินข้าวไปตอนก่อนถ่าย ตอนนี้ อันนั้นน่าจะเป็นมื้อที่ถูกต้องที่สุดของหนู <laughs> หมายถึงว่าเป็นมื้อที่กินจริงๆจังๆ
พี่อันดาไลฟ์อยู่
หวานมากเลยเหรอ โอ้ ใครที่แวะมาเอากำลังใจหนูส่งกำลังใจให้นะคะเอพี่ซิมพี่ซิมพี่ซิม <laughs> นี่มันดวงดาวคอสมอสหัวใจคอสมอส เพื่อนบอกว่าอันนี้เหมือนหัวใจคอสมอสเลยค่ะ Hola โอไฮโอโอไฮโอไม่ได้ใช่ไหมนี่ค่ะ โอ้โห
ปิดเพลงไม่ปิดเพลงกันไม่ได้ยินเสียงพี่อันดา
อยากสนทนากับพี่สาวเหรอคะ
ฮัลโหล
ทำอะไร ทำอะไรคะเรา
พี่อนาเขาเรียกว่าอะไรนะ แบงค์แล้วสมองแบงค์มาไหมมาไหม
มาไหน มารับดิ
ไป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 
ไปพี่อันดาปะพู
ไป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 
อุ้ยไม่กล้าคุยกับนุ่นเลยเดี๋ยวหลุดบ้าน
เออไม่เอา
ไอ้นุ่นอ่ะ
ไม่พูดแล้วเราคือหนูหลุดจริงๆวันตอนนั้นอะ
คือพูดเหมือนแบบคุยอยู่กับ
เออคุยในไลน์อะ
มาดูพี่กินข้าวอยู่ได้ค่ะ กินข้าวหรือยังเด็ก
โอ้
ๆ แปลว่าอะไรอ่ะ
ไปกินหม่าล่ามาดิ
โอ้ยไม่ชวนเลย
ไม่ตอนแรกจะกะจะไปกินตรงนั้น แล้วคือรถติดมากแล้วไปไม่ทันเลยจะมาตรงนี้แทนไม่สามารถพูดชื่อร้านได้อะแล้วคือที่กินอะมันอยู่แถวๆหนูกับพี่วี่
ใช่
สงสัยวันหลังต้องให้น้องพาไปกินหม่าล่าแล้ว น้องมีเจ้าเด็ดเจ้าดังในดวงใจ
ไม่มีหรอกจ้าเด็ดมีแต่หนูเนี่ยแหละเด็ด
เอ้ย
พามพามพาม
งั้นก็ไม่ต้องไปกินแล้วพี่ก็เด็ดเหมือนกัน
พี่ดารู้ป่ะวันนี้พี่เดวี่ทำร้ายหนูสองรอบ
ทำไม
คือทำร้ายทางจมูก ทั้งตดทั้งเลอ
โอ้ยรู้กันหมดน้องห้องพี่ ห้องพี่รู้หมดเลยนะ
ไม่คือ เออเลอกับตดจากกลางไลฟ์ทุกคนรู้กันหมดแหละ
อ๋อโอเค หมดแล้วภาพลักษณ์คอสมอสเกิร์ลกรุ๊ป
ไปหมด
จริงหมดแล้วมันไม่
พวกหนูเป็นตลกที่ร้องเพลงและเต้นได้ค่ะ
หนูไม่ขายตลกค่ะ I'm not funny I'm very beautiful
I'm not funny I'm beautiful I'm very cool I'm beautiful
เย้
Yeah.
คือหนูไม่กล้าชวนพี่อะตอมเพราะว่าเขาอ่านบทแล้วหนูเปิดเพลงกันสนั่น ถ้าชวนทีเขาไม่พี่อะตอมไม่มีสมาธิอ่านบท
ก้าวใหม่ของการซักผ้าที่หอมและถนอมผ้ากับไฟไลน์ซัก